กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว คนเตือนภัยค่ะ วันนี้จะมาเปิดกลโกงการชักชวนเทรดหุ้นของนัตตี้ณัฐมนต์คงจักรซึ่งเป็นเจ้าของช่อง Natty's Diary ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 800,000 คนนะคะ ตอนนี้มูลค่าความเสียหายของกลโกงครั้งนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านบาท มีผู้เสียหายเดินทางเข้าแจ้งความที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นจำนวนมาก กลโกงที่ว่านี้เขาใช้วิธีการในการชักชวนเชิญชวนแบบไหนไปติดตามพฤติการเลยค่ะ
ในปัจจุบันนี้มิจฉาชีพไม่ได้มีเพียงแค่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังระบาด แต่ยังแฝงอยู่ในทุกวงการค่ะ ไม่เว้นแม้แต่แวดวงการลงทุนในทุกรูปแบบ ทั้งการลงทุนหุ้น คริปโตเคอเรนซีและลงทุนธุรกิจต่างๆ ที่เขามักจะมีข้อเสนอสุดจูงใจ ชวนให้เราอยากจะร่วมลงทุน เข้าเส้นทางรวยฟ้าผ่ารวยเร็วแบบพลิกฝ่ามือกับเขาสักครั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือสปอสตร.มีการโพสต์ข้อความเตือนภัยผ่านทางเพจ Facebook PCT Police เกี่ยวกับแก๊งมิจฉาชีพ ซึ่งทำการอัปเดตกลโกงหลอกลงทุนในตลาดหุ้นไทย พร้อมเทคนิคสังเกตการลงทุนแบบลวงโลก ที่จะช่วยเป็นเกราะป้องกันการตกเป็นเหยื่อรายต่อไปค่ะการหลอกลงทุนมักจะเอาผลตอบแทนสูงในระยะสั้นๆมาจูงใจ และตั้งแต่โซเชียลมีเดียแพร่หลายในช่วงหลังๆ เหล่ามิจฉาชีพก็สร้างความน่าเชื่อถือผ่านการนำเสนอข้อมูลปลอม วิธีสังเกตการหลอกลวงลงทุน ก็เช่นการแอบอ้างชื่อเสียงผู้ที่มีชื่อเสียงเพื่อชักชวนลงทุน แก๊งมิจฉาชีพใช้ชื่อบริษัทที่น่าเชื่อถือ และโลโก้แอบอ้างลวงคนร่วมลงทุนผ่านระบบ Line Official เพจ Facebook และช่องทางอื่นๆ โดยใช้โลโก้กลต.เปิดเพจเพื่อหลอกให้ประชาชนร่วมลงทุนเป็นต้น การเปิดเพจชวนลงทุนผลตอบแทนสูง ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ทำให้หลายคนตัดสินใจร่วมลงทุนค่ะ เพราะว่าหวังกับผลตอบแทนที่สูงลิบโฆษณาว่ารวยได้ง่ายๆ หรือลงทุนแล้วจะไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ซึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนหลงเชื่อ คือการให้ข้อมูลที่ตอบคำถามที่หลายคนมักจะตั้งข้อสังเกตก่อนตัดสินใจลงทุน เช่นทำไมต้องมาเทรด ให้เทรดแล้วจะได้เงินจริงหรือไม่ หลายคนเมื่อได้คำตอบและเชื่อก็จะตัดสินใจร่วมลงทุน นอกจากนี้ก็มีการใช้โซเชียลมีเดียในการอัปเดตข้อมูลที่อ้างว่าได้กำไรสูง ทำให้คนที่กำลังลังเลอยากจะลองลงทุนดูสักครั้งค่ะ คนร้ายจะใช้วิธีการเปิดเพจที่มักจะใช้โลโก้ของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ หรือทำให้คนเข้าใจผิด เช่นโลโก้ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือกลต.เป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีการแอบอ้างคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงการลงทุน เช่นดารานักแสดงและยูทูบเบอร์ด้านการลงทุน และพัฒนาตัวเอง หรือแม้แต่ตัวกระทรวงก็เคยถูกแอบอ้างชื่อไปหลอกคนอื่นมาลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้ก็มีการทำอินโฟกราฟิกให้ข้อมูล เช่นชวนลงทุนผลตอบแทนสูง เริ่มต้นได้ด้วยเงินจำนวนไม่มาก หรือใช้วิธีทำเอกสารบลจ.ปลอม แต่ว่าให้โอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว โดยให้โอนเงินเข้าบัญชีม้า ซึ่งเป็นบัญชีที่ถูกซื้อมาจากคนที่รับเปิดบัญชีขายซึ่งเงินของเราจะถูกโอนต่อไปเรื่อยๆหลายบัญชี บางครั้งปลายทางก็คือต่างประเทศค่ะ หรือไม่ก็ไปเปลี่ยนเป็นคริปโตเคอเรนซีซึ่งจะสืบสาวได้ยากมากแล้วก็ยากต่อการจับกุม ส่วนใหญ่จับได้แต่คนรับจ้างเปิดบัญชีเป็นด่านแรกเท่านั้นค่ะ การลงทุนหุ้นในปัจจุบันนี้สามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยลงทุนหุ้นหรือสินทรัพย์ที่ต้องใช้เงินในการลงทุน เราต้องลงทุนผ่านบริษัทที่กลต.กำกับและตรวจสอบได้ และต้องมีตัวตนจริงด้วยค่ะสำหรับผู้ลงทุนก็ตรวจสอบได้ด้วยตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน SEC Check First ที่จะมีการรวบรวมรายชื่อผู้ให้บริการในตลาดทุน ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.รวมถึงค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตเพื่อช่วยในการตัดสินใจลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหลักทรัพย์ หรือสินทรัพย์ดิจิทัลส่วนวิธีป้องกันตัวจากมิจฉาชีพหลอกลงทุน เราต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งก่อนการลงทุน ย้ำเลยนะคะว่าก่อนที่จะลงทุนอะไรก็ตามสิ่งสำคัญก็คือ เราต้องศึกษาหาความรู้ในผลิตภัณฑ์นั้นๆอย่างจริงจังค่ะ ไม่ใช่ว่าศึกษาแบบผิวเผิน แต่ต้องใช้วิธีการศึกษาแบบลึกซึ้ง แถมยังต้องดูด้วยว่าแต่ละผลิตภัณฑ์นั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ลงทุนด้วยตนเอง หรือเลี่ยงการจ้างเทรดแบบโอนเงินให้การรับเทรดมีการรับจ้างทำเป็นปกติ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับการตกลงของผู้รับจ้างและผู้ว่าจ้าง ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกจะให้ username และ password ของพอร์ตหุ้นเรา เพื่อให้คนอื่นเข้าไปบริหารแทน ถ้าหากว่ามีกำไรก็มีการแบ่งกันตามตกลงร้อยละ 10 ร้อยละ 20 หรือร้อยละ 50 แล้วแต่ตกลงกัน ลักษณะแบบนี้ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ เนื่องจากว่าเงินยังคงอยู่กับเรา 2 ให้โอนเงินเข้ามาเพื่อที่จะเอาไปเทรดแทน ถ้าเกิดกลัวไม่ได้ส่วนแบ่งมาทรงนี้ต้องระวังเลยค่ะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว เราสามารถเปิดพอร์ตเองได้ ดังนั้นต้องระวังการโอนเงินให้คนอื่นเทรดแทนแล้วชิ่งหนี เพราะมีหลายกรณีนะคะ ทั้งเชิดเงินหนีไปเลย ทำพอร์ตระเบิดเวลาขาดทุนก็มี หรือกระทั่งตั้งใจทำให้พอร์ตขาดทุน เพื่อไปโชว์กับเจ้าของเงินหลายๆเจ้าที่รับเงินมาลงทุน เช่น ลงทุนคนละล้าน เทรดขาดทุนแล้วก็เอาไปโชว์จากนั้นคืนเงินส่วนที่เหลือให้ทุกๆคน เพื่อให้เอาส่วนต่างที่เหลือ อันนี้นี่ถือว่าลึกล้ำมากเลย เคยมีคนทำสุดท้ายโดนจับโปะได้ก็ต้องออกจากวงการไปเลยค่ะ เปิดพอร์ตลงทุนด้วยชื่อของเราเอง ติดต่อกับบลจ.ที่มีใบอนุญาตจากกลต.โดยตรงด้วยตนเอง นอกนั้นบอกเลยนะคะ เชื่อไม่ได้ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดกับมิจฉาชีพที่โทรมาจากข้างนอก แต่จะพลาดกับคนรู้จักที่มาแนะนำทั้งคนที่ไม่รู้ตัวว่าถูกหลอก และคนที่ตั้งใจมาหลอกเนื่องจากได้ค่านายหน้า ดังนั้นเราจึงต้องศึกษาด้วยตัวเองให้เข้าใจ และใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจลงทุน จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลังนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรที่จะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนเลือกลงทุนแบบที่เราคิดว่าเราสามารถยอมรับความเสี่ยงได้นอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดใครมาเชิญชวนให้เราไปลงทุนกับเขาโดยบอกว่าจะบริหารจัดการให้ได้กำไรสูงๆแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพแล้วเราอาจจะโดนหลอกก็ได้เพราะไม่มีอะไรหรอกค่ะที่จะได้กำไรมาโดยง่ายเจอพฤติกรรมแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นจากบุคคลหรือนิติบุคคลก็รีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ทำการตรวจสอบเลยนะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ